แต่เรื่องแรกที่ต้องมาอัปเดตกันคือภารกิจของตำรวจทหารในวันเสาร์แบบนี้นะคะขนกำลังไป100 กว่านายพร้อมหมายศาลเลยเข้าไปตรวจภายในชุมชนท่าอิฐที่จังหวัดนนทบุรีค่ะพบว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจำนวนมากนะคะด้านผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ค่ะ
พลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์ค่ะกล่าวว่าการเข้าตรวจค้นตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อปราบปรามผู้มีอิทธิพลและยาเสพติดในครั้งนี้มีประชาชนแจ้งเบาะแสจึงนำกำลังเข้าไปตรวจค้นภายในชุมชนค่ะขยายผลตรวจค้นบ้านพัก 5 หลังที่บริเวณชุมชนท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีพบว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดรายใหญ่ 3 คนนะคะที่เป็นผู้ต้องขังแล้วก็ถูกควบคุมตัวในเรือนจำ 3 เรือนจำด้วยหลังจากตำรวจสืบทราบว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในชุมชนและยังมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดจับผู้ต้องหาได้ 2 คนค่ะพร้อมยึดยาบ้ากัญชาได้จำนวนหนึ่งและอุปกรณ์การเสพมีผู้ต้องสงสัย 1 คนหลบหนีไปได้ถึงขั้นหลบหนีกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาตำรวจเร่งติดตามตัวดำเนินคดีอยู่นะคะ
ค่ะทางพลตำรวจตรีพรชัยก็บอกนะคะบอกว่าเข้าไปตรวจค้นค่อนข้างยากเพราะว่าเป็นชุมชนแออัดอยู่ติดริมน้ำเจ้าพระยาแล้วคนในชุมชนเขาก็จะมีความสัมพันธ์รู้จักสนิทสนมกันดีคนที่ทำผิดก็อาจจะมีการนำยาเสพติดไปซุกซ่อนที่อื่นนะคะนี่ก็เห็นรายงานต่อเนื่องสำหรับนโยบายปราบปรามผู้มีอิทธิพลเพราะบอกมาเลยนะคะภาครัฐบอกว่าต้องทำให้ได้ปราบปรามให้หมดสิ้นเป็นศูนย์ภายใน6เดือนไม่ใช่แค่เรื่องยาเสพติดแต่รวมไปถึงทั้งการพนันเรื่องเงินกู้นอกระบบด้วย
ค่ะ ค่ะก็จะครอบคลุมทั้ง 16 ฐานความผิดของผู้มีอิทธิพลนะคะ
ค่ะ